ถ่ายเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ Incredibox Spunky นะครับ แล้วผมจะให้ดู เออก็ดูไม่ได้ด้วยสีชื่อมอด งั้นเอาเป็นว่าเรามา เอ้า เกิดอหย่างขึ้นเหรอเนี่ย ต้องรอเล่นใหม่อีกละ ผมไม่รู้ว่าอันนี้ของจริงหรือของปลอม โอเค เดี๋ยวเราต้องรอกันนะครับทุกคน อ้าว โอเค มาแล้ว กล้องมันจะอยู่ไม่นิ่งหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่กล้องของ โอเค จบคลิป งั้นวันนี้ผมมาเล่น Roblox โชว์ดีกว่า นี่นะ ผมเปลี่ยนตัวละคร Roblox แล้ว
เพื่อนทั้งหมดกี่คนเนี่ย
ผมเปลี่ยนตัวละคร Roblox แล้วนะ นี่นะ ผมจะเล่น Blox fruit อย่างเดียวนะ ผมจะเล่นทุกวันผมจะเล่นแต่ Blox fruit นะ
อืม
ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณสองทุ่มสิบสองนาทีแล้วนะครับทุกคน ซึ่งผมก็มีแบตอยู่สิบสองอ่ะ แล้วผมถ่ายเสร็จผมก็จะไปชาร์จแบต ก่อนอื่นนะ ผมจะเปิดฮาคิ
พี่นั้นขอส่องใกล้ๆนะ
นี่นะเลเวลของผมเนี่ยเลเวลของผม
ให้ดูใกล้ๆสี่ร้อยสามสิบสาม
นี่คือเลเวลของผม
ดู
ผมเลเวลสี่ร้อยสามสิบสามนะทุกคน โอเค ขี้เกียจขี้เกียจแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงต่อ กดเลิกได้เลย